ที่เราจะปลูกยูคาเราจะปลูกแค่ ให้เดียว
ให้เดียวมันแปลว่า พูดภาษาไทยช่วยปุยนุ่นด้วยนะครับ
ใช้ถังนั่นแหล้วแกมาเอามาหด เมื่อปลูกนั่นมันหดเดียว
นิยายนะครับ <laughs> บรรยากาศแบบลูกทุ่งเนาะเขาเรียกว่าอะไรอินดี้หรือว่าลูกทุ่ง อินดี้ แท้แดว โอ้ย <laughs> ต้นยูคาฟาดหัว สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง RangAvatar Channel นะครับผม วันนี้นะครับผมก็พาทุกคนนะครับมาอยู่ที่นานะครับ ปกติแล้วตรงนี้ครับจะเป็นที่นานะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเปลี่ยนจากที่นาตรงนี้นะครับ มาปลูกเป็นต้นยูคาแทนนะครับ เดี๋ยวผมให้ชมสถานที่รอบๆกันนะครับ ทุกคนนะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับ และนี่เป็นต้นยูคาที่คุณยายนะครับได้ปลูกเอาไว้แล้วนะครับ คุณยายจะปลูกต้นยูคาไว้แถวๆคันนานะครับ เนี่ยจะปลูกรอบๆคันนาเลย แต่ทีเนี้ยวันเนี้ยนะครับเราจะมาไถ แล้วก็ปลูกต้นยูคาที่นาตรงนี้เลยนะครับ จะเปลี่ยนจากที่นาเป็นการปลูกยูคาแทนนะครับผม นี่ ตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเราเดินตรงไปดูกันนะครับ ตอนนี้ที่นาเดิมนะครับ มันก็จะเป็น หญ้าขึ้นนะครับ ทุกคน มันก็จะ มีความรกนิดๆนะครับ ตอนนี้เราก็ให้คนที่เขาจะไถนะครับ มาช่วยดูพื้นที่นะครับ ว่าเขาจะต้อง ไถยังไงนะครับ ตรงนี้เราจะปลูกเป็น ต้นยูคาทั้งหมดเลยนะครับผม ชื่อเต็มๆนี่เรียกว่าต้นยูคาลิปตัสใช่ไหมครับ ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับ เขาน่าจะเรียกว่าต้นยูคาลิปตัสครับผม นี่ต้นมันจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้เลยนะครับทุกคนนะ อ๋อ อ๋อ ทุกคนมดกัด ที่ทุ่งนานี่อากาศดีมากๆเลยนะครับทุกคน แต่ว่าตอนนี้มันเป็นฤดูร้อนมันก็จะค่อนข้างร้อนนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่า มันก็มีลมพัดตลอดเลยนะครับ เพราะว่าต้นยูคามันจะอยู่รอบ นาเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวเราเดินไปหาคุณยายปุยนุ่นแล้วก็พี่เจ้าของรถไถนะครับ ตอนนี้กำลังดูพื้นที่กันอยู่นะครับ
ประมาณจัก2 ไร่พุ่นล่ะ
2 ไร่กว่า
I believe I can fly.
มาดูที่เราเป็นไงบ้างครับปุยนุ่น
ก็ โอเคนะคะ ยาวไปข้างหลังเลย แต่ว่าที่เราจะปลูกยูคาเราจะปลูกแค่ ไร่เดียว
ให้เดียวมันแปลว่า ไล่ อะไรนะ
ปลูกถึง
คันนา
ตรงนั้นนะคะตกภาษาไทยนะเนี่ย ก็แต่ว่าหญ้ามันขึ้นเยอะมากเลยเดี๋ยวเราต้องทำการ ทำความสะอาดคลีนตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะไถกันนะคะ ตอนนี้ยายก็กำลังเจรจาอยู่
ครูภาษาไทยช่วยปุยนุ่นด้วยนะครับ
นั่นก็เอาใช้โละใช้ถังนั่นเดี๋ยวแกมาเอา เมื่อปลูกกันมันหดเดียว
นี่ยายนะครับ
ฝนตกเปียกนะ ยายมัน ลองเฮ็ดนี่ไว้สักวัน มันปลูกมันจะได้ไว้
ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่บนรถกระบะของพี่คนที่ เขาจะมาช่วยไถ ที่นาให้เป็นที่ปลูกต้นยูคาลิปตัสนะครับ ทุกคนนะ ผมให้ชมบรรยากาศแบบลูกทุ่งเนาะเขาเรียกว่าอะไรอินดี้หรือว่าลูกทุ่ง อินดี้ <laughs> บรรยากาศดีมากเลยนะครับ แต่ว่าร้อน เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศในการนั่งรถนะครับ แท้แล้ว โอ้ย <laughs> ต้นยูคาฟาดหัว
เนี่ย ถ้าขับมอเตอร์ไซค์มานะต้องระวังบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้หมาดุมาก
บ้านหลังนี้หมาดุนะครับทุกคน ทุกคน สนุกมากเลยนะครับ เย็นดีมากๆเลย อุ้ย หัวเราะอะไร บรรยากาศดีดี ตอนนี้ลมก็จะแรงๆหน่อยนะครับ เพราะเราอยู่บนรถกันนะครับทุกคนนะ ทุกคนครับตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่บ้านยายกันแล้วนะครับ เพราะว่าที่นะครับมันจะต้องมีการนำหญ้าออกก่อนนะครับ ถึงจะทำการไถได้นะครับ ทุกคนนะ ก็เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นๆนะครับ พี่เจ้าของรถไถนะครับเขาก็จะไปนำหญ้าออกให้ แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับเขาก็จะนำรถไถไปไถให้เลยนะครับผม ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องRangAvatarด้วยนะครับและสำหรับคำคมประจำคลิปนี้นะครับ ทุกคนอย่ารอเมื่อเราพร้อม เพราะว่าความพร้อมมันไม่มีจริงในโลก ขอบคุณครับ บ๊ายบาย